ขึ้นสลิง
ครับพี่น้อง
นี่
บรรยากาศยามมื้อแลงครับผมพี่น้องครับ เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม ยี่สิบนาทีนะครับ ครับพี่น้องบรรยากาศครับ นี่คือสถานที่ก่อสร้างของ บ่าวสารคาม ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะครับ นี่แหละครับผมพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ นะครับผม บรรยากาศครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับพี่น้อง นะครับผมพบกับผมครับ บ่าวสารคามครับผมผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะครับผมวันนี้พาพี่น้องไปดูบรรยากาศนะครับผมพี่น้อง ครับผมหลังเลิกงานนะครับเรามา อ่าแรงงานไทยเฮาหรือว่าแรงงานต่างชาติที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้ นะครับผมเขาเฮ็ดอย่างเนี้ยยามมื้อแลงหลังเลิกงานนะครับเนาะไปเบิ่งบรรยากาศครับผม ครับพี่น้องพบกับบรรยากาศครับผมยามมื้อแลงครับผม ช่วงเลิกงานยามมื้อแลงครับพี่น้อง เลิกงานยามมื้อแลงนะครับผมพี่น้องเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มของเกาหลีใต้นะครับพี่น้องเนาะ มองบรรยากาศครับพี่น้องใส่งาน นะครับผมของบ่าวสารคามครับปัจจุบันเกาหลี Channel ครับพี่น้อง ครับเอาบรรยากาศยามมื้อแลงเย็นๆครับ ไม่พี่น้องเมืองครับผมมา แรงงานไทยนะครับผมว่ายามมื้อแลงเลิกงานเขาเฮ็ดอย่างเนี้ยนะครับเนาะ นะครับผมว่ามีชีวิตการ ทำงานแบบใดนะครับเนาะแรงงานไทยเขานะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวพาไปเมืองครับมื้อแลง ว่าเขาเลิกงานเขาเฮ็ดอย่างกันนะครับเนาะ นี่ครับผมใส่งานครับผม นะครับผมงานของบ่าวสารคามนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง อันตรายนะครับพี่น้องเนาะงานหนัก 기다려요. 잠깐만요. 기다려요. นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องครับ ธงชาติเกาหลีใต้นะครับพี่น้องมันคือ อันนี้คือทางนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับพี่น้องสวนสาธารณะออกกำลังกายครับผมของคนเกาหลีนะครับเนาะ นี่ครับผม ยาวผ่านพูดเลยคุณพี่น้องเมืองคุณ เห็นตึกใหญ่ๆสูงๆคุณพี่น้อง ครับผมตึกเหลี่ยมๆคุณพี่น้องครับผม ลอตเต้ทาวเวอร์นะพี่น้องเนาะ นะครับผมเห็นเมืองบรรยากาศนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผมบรรยากาศกันเย็นๆนะพี่น้องเนี่ยมื้อแลง มันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ว่าท่านไหนมีเรื่องมาว่ากับพี่น้องนะครับพี่น้องแต่ว่าเอาบรรยากาศยามมื้อแลงไม่พี่น้องเมืองกันซื้อนะครับเนาะ นะครับผมเอาบรรยากาศนะครับผม หลังจากการเลิกงานนะครับผมบรรยากาศการเลิกงาน หลังเลิกงานให้พี่น้องเมืองนะครับว่า หน้างานหรือว่าใส่งานเป็นแบบไหนนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องสะพานนี่ครับผมที่ว่าบ่าวสารคามกำลังสิมาเฮ็ดนะครับเนาะ ครับผมเฮ็ดต่อกันนี่แหละครับผมพี่น้อง กับฝั่งทางนี้นะครับเนาะ ฝั่งทางนี้นะครับผม ต่อกันนะครับพี่น้องอันนี้เป็น แต่ก่อนเป็นพื้นที่ของสวนสาธารณะนะพี่น้อง เขาก็สร้าง สะพานข้ามแม่น้ำ เรื่องมุงนี้นะครับเนาะเพื่อที่ย่นระยะเวลาหรือว่าสิเป็นการขยายเส้นทางนะครับของเกาหลีใต้นะครับเนาะนะครับพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องเมือง บรรยากาศนะครับพี่น้องยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะเย็นๆนะครับผมฝนตก ไปปล่อยลงมื้อเช้าเนี่ยครับผมฝนตกลิ่นๆนะครับเนาะ ทักทายพี่น้องยามมื้อแลงครับผมท้องฟ้านะครับผมสีออกสมๆจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นภูเขานะพี่น้องเนาะประเทศเกาหลีใต้นี่ เป็นเกาะนะพี่น้องเนาะเป็นเกาะนะครับเนาะส่วนมากก็สิมีภูเขาหลายในจักหน่อยนะพี่น้องเนาะนั่น นี่นะครับนี่ครับพี่น้องสะพานนี่ก็แล้วแล้วนะครับพี่น้องเนาะรอเชื่อมต่ออย่างเดียวนะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศ นี่สวนสาธารณะสวนสาธารณะนะครับเนาะ พ่อยำใดก็เล่นพันยำนั้นเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแบบสวนสาธารณะคนมาปั่นจักรยานหลายนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม อ่าแล้วครับพี่น้องเนาะ
ขึ้นสลิง
ครับพี่น้อง
นี่
บรรยากาศยามมื้อแลงครับผมพี่น้องครับ เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม ยี่สิบนาทีนะครับ ครับพี่น้องบรรยากาศครับ นี่คือสถานที่ก่อสร้างของ บ่าวสารคาม ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะครับ นี่แหละครับผมพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ นะครับผม บรรยากาศครับพี่น้องครับ เป็นจังไดแน่ครับพี่น้องครับผม นะครับ บรรยากาศของ หลังเลิกงานนะครับผมของบ่าวสารคามนะครับเนาะอ่าผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel พี่น้อง นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ชีวิตแรงงานไทย นะครับผมในต่างแดนนะครับพี่น้องเนาะก็เสียลำบากแน่นะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีครับพี่น้องครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับผม อ่าสำหรับผมพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะแล้วก็ ทุกๆการติดตามนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมบ่าวสารคามขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ทุกๆการติดตามทุกๆการรับชมของพี่น้อง นะครับเนาะ ถึงพี่น้องในเกาหลีใต้หรือว่าถึงพี่น้องอยู่ประเทศไทยเฮาก็ดีนะพี่น้องเนาะครับผม ขอเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวสารคาม นะครับผม ได้เฮ็ดคลิปหาข้อมูลดีๆมา เผยแพร่ให้พี่น้องเฮาได้ รับทราบข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในหลายๆอย่างนะครับพี่น้องเนาะนี่ ลองพี่น้องบรรยากาศแต่ละคนนะครับผม อ่าปั่นจักรยานเพียงงานเลยพี่น้องว่าพักกันอยู่ไกลนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่ภาพเมืองบรรยากาศนะครับเนาะว่า อ่าแรงงานไทยเวลาเลิกงานแล้วเขาเฮ็ดอย่างแน่นะครับเนาะ อ่าเขามีการเซ็นซื้อลงเวลาเฮ็ดโอมื้อนี้เฮ็ดโอทีนะครับน้องเนาะมื้อนี้เฮ็ดโอทีสามชั่วโมงนะครับเนาะเลิกปกติเลิกห้าโมง แต่ว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดโอเลิกทุ่มครึ่งนะพี่น้อง นะครับผมพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศนะครับของการเซ็นซื้อออกงานนะครับพี่น้องของ อ่าแรงงานไทยเฮานะครับเนาะนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องพบกับบรรยากาศครับผมยามมื้อแลงครับผม ช่วงเลิกงานยามมื้อแลงครับพี่น้อง เลิกงานยามมื้อแลงนะครับผมพี่น้องเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มของเกาหลีใต้นะครับพี่น้องเนาะ มองบรรยากาศครับพี่น้องใส่งาน นะครับผมของบ่าวสารคามครับปัจจุบันเกาหลี Channel ครับพี่น้อง ครับเอาบรรยากาศยามมื้อแลงเย็นๆครับ ไม่พี่น้องเมืองครับผมมา แรงงานไทยนะครับผมว่ายามมื้อแลงเลิกงานเขาเฮ็ดอย่างเนี้ยนะครับเนาะ นะครับผมว่ามีชีวิตการ ทำงานแบบใดนะครับเนาะแรงงานไทยเขานะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวพาเมืองครับมื้อแลง ว่าเขาเลิกงานเขาเฮ็ดอย่างกันนะครับเนาะ นี่ครับผมใส่งานครับผม นะครับผมงานของบ่าวสารคามนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง อันตรายนะครับพี่น้องเนาะงานหนัก 기다려요. 잠깐만요. 기다려요. นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องครับ ธงชาติเกาหลีใต้นะครับพี่น้องมันคือ อันนี้คือทางนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับพี่น้องสวนสาธารณะออกกำลังกายครับผมของคนเกาหลีนะครับเนาะ นี่ครับผม ยาวผ่านพูดเลยคุณพี่น้องเมืองคุณ เห็นตึกใหญ่ๆสูงๆคุณพี่น้อง ครับผมตึกเหลี่ยมๆคุณพี่น้องครับ ลอตเต้ทาวเวอร์นะพี่น้องเนาะ นะครับผมเห็นเมืองบรรยากาศนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผมบรรยากาศกันเย็นๆนะพี่น้องเนี่ยหมดแล้ว เมืองครับพี่น้องครับ วันนี้ว่าท่านไหนมีเรื่องมาบอกกับพี่น้องนะครับพี่น้องแต่ว่าเอาบรรยากาศนั้นมาเลี้ยงไม่พี่น้องเมืองกันซื้อนะครับเนาะ นะครับผมเอาบรรยากาศนะครับผม หลังจากการเลิกงานนะครับผมบรรยากาศการเลิกงาน หลังเลิกงานให้พี่น้องเมืองนะครับว่า หน้างานหรือว่าใส่งานเป็นแบบไหนนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องสะพานนี่ครับผมที่ว่าบ่าวสารคามกำลังสิมาเฮ็ดนะครับเนาะ ครับผมเฮ็ดต่อกันนี่แหละครับผมพี่น้อง กับฝั่งทางนี้นะครับเนาะ ฝั่งทางนี้นะครับผม ต่อกันนะครับพี่น้องอันนี้เป็น แต่ก่อนเป็นพื้นที่ของสวนสาธารณะนะพี่น้อง เขาก็สร้าง สะพานข้ามแม่น้ำ เรื่องหมู่นี้นะครับเนาะเพื่อที่ย่นระยะเวลาหรือว่าสิเป็นการขยายเส้นทางนะครับของเกาหลีใต้นะครับเนาะนะครับพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนะครับพี่น้องยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะเย็นๆนะครับผมฝนตก ไปปล่อยๆมื้อเช้าเนี่ยครับผมฝนตกลิ่นๆนะครับเนาะ ทักทายพี่น้องยามมื้อแลงครับผมท้องฟ้านะครับผมสีออกสมๆจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นภูเขานะพี่น้องเนาะประเทศเกาหลีใต้นี่ เป็นเกาะนะพี่น้องเนาะเป็นเกาะนะครับเนาะส่วนมากก็สิมีภูเขาหลายในจักหน่อยนะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้องสะพานนี่ก็แล้วแล้วนะครับพี่น้องรอเชื่อมต่ออย่างเดียวนะครับเนาะ ครับผม บรรยากาศ นี่สวนสาธารณะสวนสาธารณะนะครับเนาะ พ่อยำแดงกลินพันยำนั่นเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแบบสวนสาธารณะคนมาปั่นจักรยานหลายนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม อ่าแล้วครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานครับผม โอ้บรรยากาศหลังเลิกงานครับพี่น้อง นี่ครับก็สิ มาเนี่ยครับผมหาเส้นซื้อนะครับเนาะ ครับผม นี่นะครับพี่น้อง กำลังเลิกงานครับพี่น้อง <coughs> นี่รถรถรับส่งนะครับพี่น้องเนาะ รถรับส่งพนักงานครับพี่น้อง ดูนู นี่นะครับพี่น้องเรารับส่งพนักงานของเขานะครับผม มีการเป็นผู้โดยสารนะครับผม standby แล้วนะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ครับผม ครับทีมงานสายดงของเขานะครับเนาะ standby แล้วนะครับเนาะ แต่ข่าวว่าวันนี้ได้ขุดพอกสมบัติพร้อมนะครับเนาะ ได้หินล้ำค่า นะครับ ได้ยกมูลค่าหลายแสนนะครับพี่น้อง เอายกมาโชว์บ่ครับวันนี้ ฮะเทพ เอาหินยกมาโชว์บ่
ไม่ได้เอามานำเลย
นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับผมตอนนี้
เสียงไว้อยู่
กำลังรอรถนะครับรอทีมงานนะครับผม ยังมาบ่ทันหมดนะครับนี่รถรับส่งพนักงานนะครับผม บรรยากาศครับผม ครับบรรยากาศครับผม กำลังจะหอดห้องแล้วครับพี่น้อง นะครับผม นี่นะครับ นะครับผม หอด มองรับประทานอาหารแล้วครับพี่น้องครับโรงอาหารนะครับผม เองานเมื่อยมันหิวข้าวแห้งนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับผมชีวิตแรงงานเนาะไปหอดหมอนแล้วพี่น้องลงครับผม ลงครับลงครับลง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  ฮอตบองฮอตบอลล่ะกินข้าวครับพี่น้องอันนี้เป็นโรงอาหารนะครับพี่น้องครับผม นะครับผม อย่างลูกอาหารกันเรื่อยๆๆแล้ว หาครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสารคามคุยบางเกาหลีนะครับผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับผมบ่าวสารคามลาไปก่อนครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ